สวัสดีครับวันนี้ ซุ้มธงชัยฟาร์มนะครับจันทบุรีนะครับได้นำแม่พันธุ์มาจาก จันทบุรีนะครับของเสี่ยบี้นะครับท่านกรุณานำแม่พันธุ์มาฝากผสม ที่ซุ้มสิงห์ของสองครับ มาฝากผสมกับเจ้าดาวทองครับแชมป์ 2.2M สนามธงชัย ท่านเดินทางมาด้วยตัวเองนะครับ
เย็นนี้ก็ต้อง
กินกับพ่อเย็นนี้
ได้
ไป
ไปด้วยกัน
พ่อไปไหม ไปคันนี้เลย คันเดียวเลย
ผู้จัดการครับวันนี้มากี่แม่ครับ
วันนี้มา10แม่ครับ
วันนี้มา10แม่ มาทั้งหมด10แม่นะครับ
อันนี้ใส่ถุงไม่ได้
นี่ผู้จัดการแซกนะครับเป็นผู้จัดการของธงชัยฟาร์มนะครับ
เดี๋ยวมี
พี่วัดมาอีก วัดก็ส่งมา
วันนี้นะ
มาวันนี้บอกจะมาพร้อมพี่
ขอบคุณพี่เสี่ยบี้นะครับที่ท่านกรุณาเดินทางมาด้วยตัวเองนะครับนำแม่ไก่มา ฝากผสมกับเจ้าดาวทองนะครับ ทางซุ้มนะครับสิงห์ของสองจะดูแลแม่พันธุ์ของเสี่ยบี้ครับเป็นอย่างดีเหมือนเป็นแม่พันธุ์ของทางซุ้มเองนะครับ ขอบพระคุณเสี่ยบี้อีกครั้งครับฝากติดตามซุ้มสิงห์ของสองนะครับ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป